ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ครอบครัวลูกอาศัยอยู่หมู่บ้านแสงอรุณจังหวัดประจวบคีรีขันเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือาศาสนาคริสต์ทำให้ตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงตัวลูกนับถือาศาสนาคริสต์ด้วยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมแม่ของลูก จึงเป็นคนเคร่งศาสนาม,มากต้องไปโบอทุกวันอาทิตย์ทำพิธีรับศีลห้ามพูดโกหกและห้ามม่ให้ลูกๆพูดคำหยาดแม่ของลูกจะเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ภายหลังที่แต่งงานแล้วต้องลำบากมากเพราะ ต้องไปเป็นลูกจ้างรับจ้างรายวันรายได้ที่หามาได้ก็ไม่พอใช้เพราะมีภาระลูกเล็กๆถึงสี่คนซ้ำร้ายไปกว่านั้นเตี่ยของลูกยังแอบไปมีภรรยาน,น้อยหลายคนบ่อยครั้งที่เตี่ยกับแม่ตั้งทะละตบตีกันด้วยเรื่องนี้ ทำให้แม่กับลูกเนี่ยเสียใจมากจนในที่สุดต้องตัดสินใจแยกทางกันต่อมาแม่ก็ได้ล้มป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลามรวดเร็วมากลูกๆทุกคนพยายามหาหมอหายาทั่วทุกสารทิศมารักษามแม่ อาการก็ไม่ไดีดีขึ้นเลยมะเร็งลามจนกระทั่งสู่ภาวะขั้นสุดท้ายแม่จะปวดทรมานร้องครวนครางอย่างทุรนทุรายบนเตียงคนป่วยปัสสาวะออกมาเป็นเลือดมีอาการตกเลือดมากจนตัวซีดหมอต้องอาผ้าก๊อตอัดเข้าทางช่องคลอดเพื่อพยายามหยุดเลือดอุวหาเสียว แล้วต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆเพื่อ,อระวังภาวะแทรกซ้อนการติดเชือ้อทำให้แม่นอนดิ้นเกรงไปทั้งตัวโหนราวเตียงดิ้นร้องด้วยความทรมานจะลูกรู้สึกว่าแม่คงจะไม่รอดแล้วหมอก็ได้บอกให้ลูกทำใจลูกจึงตัดสินใจให้แม่สร้างองค์พระสามแสนองค์สามแสนปลื้ม ตามคำแนะนำของกัลยาณนิมิตรโดยการนำเงินใส่ซองให้แม่อธิษฐานจิตขณะที่แม่ยังร้องครวญครางด้วยความทรมานอยู่บนเตียงลูกบอกให้แม่อธิษฐานจิตตามลูกแม่ยอมทำตามแต่โดยดีทุกประการลูกพยายามพูดให้แม่เข้าใจเรื่องบุญในพระพุทธศาสนาไม่จะต้องใช้ความพยายามมากสักเพียงใดก็ตาม เพราะแม่ลูกเป็นคริสเคลงนับถือศาสนาคริสต์กันทั้งตระกูลซึ่งลูกก็พยายามหารูปพระมาให้แม่ดูเอาโบชัวสร้างพระมากางให้ท่านดูแล้วก็ให้แม่นึกถึงแต่บุญสร้างองค์พระพระธรรมกายไปจำตัวเนี่ยแล้วทำทุกวิธีทางเพื่อให้แม่ปลื้มกับการทำบุญสร้างพระในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะลูกรู้ว่า บุญเท่าน,นั้นที่จะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดที่ช่วยแม่ได้ในขณะนี้และหลังจากที่แม่อธิษฐานจบนั่นเองลูกก็รีบออนเงินทําบุญผ่านทางธนาคารทันทีซึ่งทำให้ลูกประหลาดใจมากกับเหตุการณ์อัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อคือแม่นะ่ะหยุดร้องครวญครางแล้วก็มีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนหมออนุญาตให้แม่เขารับการฉายแสงเพิ่มแต่หมอก็บอกเขารูกว่ายังไงก็ให้ทําใจเพราะแม่จะอยู่ได้อีกไม่เกินสามเดือนหลังจากนั้นลูกก็เลยพยายามจัดสรรสภาพแวดล้อมทุกอย่างรอบตัวแม่ให้เป็นสรัพยะให้เป็นบุญให้เด็มมากที่สุดติดจานดาวทําให้แม่ดูอมอย่างนี้ถูกหลักวิชาซึ่งแม่ชอบดูเคสสตีมาก และแม่ยังเอาไปสอนหลานอีกว่าเวรกรรมมีจริงอย่าทำนะลูกพอช่วงรายการฝันใหนฝันมาแม่จะเรียกหลานๆให้มาดูบอกให้มาดูเรื่องกฎแห่งกรรมบอกเรื่องนี้สำคัญทั้งๆที่ท่านเป็นคริสเตแท,แท้ต่อมาแม่ก็มีอาการขั้นโคมา่าเจ็บหนักอีกรอบน้ำท่วมปอดบวมทั้งตัวทั้งมือและเท้า พระอาจารย์จึงแนะนำให้สร้างพระธรรมกายเป็นจำตัวภายในเจดีครั้งนี้แม่โชคดีได้ถวายประจัยสร้างพระจารึกชื่อแม่กับพระอาจารย์ได้มือแม่เองถวายประจัยกับพระอาจารย์ขณะนอนอยอยๆอยู่บนเตียงคนป่วยลูกสังเกตเห็นว่าแม่ปลื้มมากจนน้ําตาไหลและพระอาจารย์ก็ได้มอบรูปพระธรรมกายไปจำตัวที่จารึกชื่อแม่ ใส่กรอบตั้งไว้ในจุดที่แม่เห็นได้ชัดตลอดเวลาลูกก็ได้ย้ำแม่เสมอว่าให้จำรูปนี้ไว้ให้ติดตาติดใจให้จำให้ได้ตลอดเวลาจนกว่าจนกระทั่งวาระสุดท้ายของแม่ช่วงนั้นแม่ไม่มีแรงแม้แต่จะพูดต้องจะเครื่องช่วยหายใจจนวิสาวโทมาบอกลูกว่า แม่อาการไม่ดีขึ้นเลยลูกจึงบอกพี่สาวว่าให้แม่เอาเงินในกระเป๋าแม่ทำบุญอธิษฐานจิตสร้างเสาแก้วพันปีแต่ก่อนแม่จะตายสองสามวันแม่มีอาการเพอ้อพูดว่าพี่สาวคนโตของแม่ที่ตายไปแล้วนะ่ะมาหา ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้กับพี่สาวคนที่สองของแม่ที่กำลังจะตายด้วยคือพี่สาวคนโตที่ตายไปแล้วได้มาหามาหาพี่สาวคนที่สองของแม่ที่กำลังจะตายและหลังจากนั้นไม่กี่วันพี่สาวคนที่สองนี้ก็ได้เสียชีวิตได้ไวยวัย8บปีก่อนแม่ของลูกตายเพียงเจ็วัน และในวาระสุดท้ายของแม่แม่จากไปด้วยอาการสงบขณะที่พยาบาลสวดคาถาชินนบัญชรให้แม่ฟังก็เลยชอนชัยเขไปอยู่ในใจออของท่านเออน้องสองลูกนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกับแม่แต่แตกต่างกับแม่คือเขาไม่มีโอกาสทําบุญในพระพุทธศาสนาก่อนตายเหมือนแม่ น้องสาวตายเหมือนกันทั้งๆท,ที่ลูกพยายามชักชวนแต่เขาขาดความเข้าใจซึ่งในชีวิตน้องสาวคนนี้ดูแล้วน่าสงสารแล้วก็เคยมีชีวิตที่ผิดพลาดมาก่อนคือเคยทําแทง้งและหลังจากนั้นก็ไม่แข็งแรงจนกระทั่งมาพบว่าเป็นโรคเชื้อราขึ้นสมองซึ่งในวันเสวนพระบิดรมของแม่วันที่สี่นั่นเอง อยู่ๆน้องสาวคนนี้เป็นลมชักไม่ได้สติต้องหามส่งโรงพยาบาลและระหว่างหามส่งโรงพยาบาลมีคนบอกว่าได้ยินน้องพูดเสียงเหมือนเสียงแม่ว่าไม่ยอมไปโรงพยาบาลซึ่งหลังจากอยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็ได้เสียชีวิตลงแต่หลังจากที่เขาตายแล้วที่บ้านอยู่กันไม่เป็นสุขเลยเพราะหลานๆห,หรือคนคุ้นเคยกับน้องสาว บอกว่าเหมือนโดนผีหลอกจนตอนนี้ต้องมานอนอรวมกันเพราะกลัวผีเจ้าค่ะส่วนตัวลูกเองเนะี่ยเคยเรียนอยู่โรงเรียนคริสตโดยสายทุนของลุงกยนเพราะคุณแม่นะ่ะไม่มีเงินสามลูกยังต้องเข้ารับการฝึกเป็นชีลับไม่ใช่าสายลับนะหรือชีมืดด้วยแต่ในเบื้องต้นลูกยังไม่ตัดสินใจว่า ตัวเองจะเข้ามาเป็นชีมืดหรือเปล่าเพราะยังเป็นห่วงทางบ้านเพราะชีมืดต้องทำงานอยู่แต่ในโบสถ์เท่านั้นต้องทำตัวไม่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอกต้องแต่งชุดสีดำซึ่งในบางตอนโลกก็ไปช่วยแม่ชีขายขนมให้กับเด็กในโรงเรียนคริสต์ก่อนลูกเองนะมีโอกาสเรียนถึงแค่ป .4 ก็ต้องเอาอมาหางานทำเพราะต้องเสียสละให้น้องเรียนลูกเองต้องยอมรับว่าลูกเป็นคนคริสต์ที่ต่างจากคนอื่นเพราะลูกไม่ค่อยจะเต็มใจนักในการไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แล้วต้องข้าพิธีต่างๆเพราะรู้สึกเหมือนโดนบ,งบังคับจนกระทั่งลูกโตขึ้นมีเพื่อนชวนมาทางพุทธลูกกลับรู้สึกชอบและก็รู้สึกดี เพราะสัมผัสได้ถึงความมีเหตุผลให้อิสระในการตัดสินใจซึ่งในปี2544ลูกมีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายโดยการแนะนำของเพื่อนและก็เข้าวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลย,ยคันถามบุพกรรมใดที่ทำให้แม่เป็นมะเร็งปากมดลูกและมีสามีเจ้าชู้ แม่กเตียในชาติก่อนรู้จักกันไหมทำไมแม่ถึงไม่เจอคนอื่นที่ดีกว่านี้และหากเจอคนอื่นแม่จะต้องเสียใจแบบนี้หรือเปล่าคะแม่จะต้องชดใช้กรรมนี้ในชาติต่อไปอีกหรือไม่บุปกรรมใดที่ทําให้แม่ไม่ได้นับถือาศาสนาพุทธตั้งแต่แรกและชาติต่อไปจะมีสิทธินับถือาศาสนาพุทธหรือเปล่าคะมีสิทธิ์จ้า ยาได้แม่ทังอาการดีขึ้นทันตาแลังจากทำบุญสร้างองค์พระสามแสนปลื้มและมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าสามเดือนและจะเป็นเช่นนี้กับคนอื่นๆหรือเปล่าโลกก็จะได้ไปแนะนำให้คนอื่นที่กำลังป่วยให้ทำบุญสร้างองค์พระกันเพื่อการจะได้ดีขึ้นก่อนตายแม่มีคตินิมิตเป็นอย่างไรตายแล้วไปไหนนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลย เป็นอย่างไรบ้างแม่น่ะเป็นคริสไม่เคยตักบาตรเลยนะ่ะตายแล้วจะมีอาหารกินหรือเปล่าคะแม่มีอะไรอยากฝากบอกใครไหมคะบุญสร้างองค์พระและเสาแก้วพันปีโดยใส่ชื่อแม่จะส่งผลให้แม่เป็นเช่นไรและจะได้อันสงอะไรบ้างคะหากแม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งลูกกับแม่จะเจอกันไหม เราก็จะได้เป็นแม่ลูกกันอีกหรือเปล่าคะพี่สาวคนโตของแม่คือคุณป้านะ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนท่านต้องการอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาหาแม่และพี่สาวคนที่สองของแม่คือคุณป้าในขณะที่กำลังเพอ้อก่อนตายบุญกรรมใดที่น้องสาวคนจะทองลูกนับเธอคริสเหมือนแม่แต่ไม่อาจเข้าใจออเรื่องบุญได้เหมือนแม่ ทั้งทั้งที่ลูกก็พยายามอธิบายให้ฟังทำไมน้องสาวถึงอายุสั้นเป็นเพราะกรรมทำแท้งหรือเปล่าและแม่ได้มาสิงน้องสาวหรือไม่ตอนนี้น้องสาวอยู่ที่ไหนคะลูกจะทำบุญอะไรช่วยน้องสาวได้บ้างบุญกรรมอดไททำให้ลูกมาเกิดในครอบครัวยากจนเรียนน้อยแล้วยังต้องไปฝึกเป็นชีมืดแต่ลูกไม่ชอบลูกชอบความสว่าง กับรู้สึกชอบศาสนาพุทธมากกว่าลูกสามีและลูกชายเคยสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใดลูกชายของลูกปัจจุบันอายุหนึ่งขวบ10เดือนชาติลาเป็นอะไรกับลูกและาาทำไมเขาต้งชอบดูจานดาวธรรมน่ยและสนใจพุทศาสนาตั้งแต่ยังเด็กคะต่อไปเขาจะเป็นคนดีมีโอกาสได้บวชอยู่กับพระเดชคหลวงพ่อหรือเปล่าคะ เพื่อนกัละมีทั้งสองคนก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรและเดชชัคยคือสัมพันธ์อย่างไรกับลูกคะสิบสองคำถามหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ยฟังเป็นนิยายประมบรากันนะจ๊ะ แม่นชาติในอดีตตอนเป็นผู้ชายเนะี่ยมีความเจ้าชู้มากมีภรรยาหลายคนกรรมส่งผลยังทำให้เป็นผู้หญิงคือพระเจ้าผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเนะี่ยมีสามีเจ้าชู้ที่เป็นมะเร็งปากมดลูกลเพราะเศษกรรมทำแทง้งแต่เป็นผู้หญิงและเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร กรรมของแม่ที่เจ้าชู้ตอนเป็นผู้ชายเมื่อไาเป็นผู้หญิงจะต้องมีเศษกรรมดึงดูดสามีเจ้าชู้มาเป็นคู่ไม่ว่าจะเป็นเตี่ยของลูกหรือจะเป็นใครก็ตามจะต้องใช้เศษกรรมเจ้าชู้ไปอีกหลายชาติจา้าที่แม่นไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่แรกเพราะในอดีตชาติ แม่นเคยเป็นชาวพุทธแต่ในนามไม่ได้สนใจศึกษาคำสอนของระสัมมาสัมพุทธเจา้าและเมื่อทำบุญแล้วก็ไม่เคยอธิษฐานให้ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนาคือก็ทำไปอย่างนั้นเองแหละเจ้าต่อไปแม่ก็มีสิทธิ์เป็นชาวพุทธเพราะช่วงท้ายชีวิตได้ทำทานบารมีสร้างพระพุทธรูป และสร้างบนในพระพุทธศาสนาจะมีสายบุญที่จะทำให้แม่ได้เกิดในร่มเงาพ,พุทธศาสนาและก็มีชีวิตที่ดีกว่าชาตินี้โดยทานบารมีที่ทำถูกเนื้อนาบุญแม่มีอาการป่วยที่ดีขึ้นผิดตาและมีชีวิตอยู่ต่อมาได้เกินสามเดือนพระบุญที่ทำด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้สร้าง,งพระสามแสนปลื้มซึ่งเป็นบุญมหาศรจย์นำมาต่ออายุายไขว้บุญสร้าง,งพระเป็นบุญใหญ่ถ้าทำอย่างตั้งใจและเลื่อมใสจะช่วยผู้ป่วยนั้นที่เป็นหนักกระเบาเบาก็หายทั้งหมดอายุไขาตายก็ไปดีตามกาลองวิบากกรรมที่ตัวเคยทำเอาไว้จ้าก่อนตายแม่มีคตินิมิตสว่าง พระแม่นึกถึงบุญในช่วงท้ายของชีวิตที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมตายแล้วแม่ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสสามโดยกำลังบุญสร้างพระและมีจิตเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมที่ดูจากจานดาวธรรมทำให้เจ็บมีกำลังแห่งกุศลส,ส่งไป พระจิตนุ่มนวลควรับการงานจิตจึงเบากายก็เลยเบาแล้วก็ลอยขึ้นสูงได้จิตต้องนุ่มนวลแต่ถ้าสร้างพระอย่างเดียวโดยยังไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแม่ก็จะไปได้แค่อากาศสเทวาหรือไม่เกินป่าหิมพานแม่มีอาหารทิพ ระสร้างบุญนั้นกล่าวบุญเป็นท่าสําเร็จที่จะบรรดาที่พระสมบัติและอาหารทิพย์ให้เกิดขึ้นพอเหมาะกับกายทิพย์และกําลังบุญไม่เกี่ยวก็เรื่องเป็นจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามหรือจะเป็นพรามหมณ์ฮินดูอะไรกันแล้วแต่ถ้าลองทําบุญบุญอะไรกันแล้วแต่จะเป็นธาตุสาเร็จเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์แม่มีความสุขมากและรู้ว่า เพราะบุญที่แม่ทาในพุทธศาสนาจึงทําให้แม่มาอยู่ที่สูงขนาดนี้รู้เลยพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยตอนนี้แม่เข้าใจเรื่องบุญบาปมากขึ้นแล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วเป็นยาวสวรรค์แม่ดีใจที่แม่มาอยู่ตรงนี้ซึ่งสูงกว่าผู้ที่นับถือศาสนาเดียวกับแม่และฝากขอบใจที่ลูกแนะนำให้แม่ทำบุญในพระพุทธศาสนา เพราะมาอย่างนั้นแม่มาไม่ถึงตรงนี้หรอกนี่แม่บอกมาเนะบุที่สร้างพระและสาวแก้่พันปีและจะรึกชื่อแม่เอาไว้จะสอง่งผลให้แม่มีที่พิจสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกมากและมีความสุขสบายเพิ่มขึ้นจากเดิมทางรัศมีกายวิมานและบริวารสมบัติเป็นต้นจาหากแม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะมีสิทธ มาเกิดเจอลูกได้เราสร้างบุญร่วมกันจะขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาและปัจจัยอีกหลายอย่างแถ้าธิษฐานจิตให้เกิดเป็นแม่ลูกกันถ้าเจอกันก็มีสิทธิ์พี่สาวคนโตอของแม่ตายแล้วเป็นภูมิเทวะระดับกลางๆ้ดยบุญที่เป็นคนดีแบบทั่วๆไปคล้ายๆก็ฉันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนไงฉันก็ช่วยเหลือ,กอเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์อะไรมักจะไปอยู่ประเภทนี้แหละ จะวนเวียนมาเยี่ยมหยาดหยาิเช่นมาหาแม่และพี่สาวคนที่สองของแม่ซึ่งเห็นท่านตอนก่อนตายท่านไม่ได้เพ้อ <c oughs> ท่านแค่มาหามาดูแลเพราะมีความพึงพอใจในความมีอยู่ของอัตภาพนี้เนื่องจากท่านมีความรู้แค่นั้นท่านก็นึกว,ว่าถึงที่สุดแล้วว่าอยู่ตรงนี้สบายที่สุดยังไม่มีความรู้เพิ่มเติม เราเกิดอยู่ในบุพมาเทวาที่มีความเชื่อแบบเดียวกันแบบเทวานิยมเหมือนตอนที่ท่านเป็นมนุษย์แล้วก็รอคอยพระผู้เป็นเจ้าที่จะมาโปรดหรือพระผู้ช่วยรอดอันนี้เป็นคำกลางๆนะไม่ไม่ได้เกี่ยวครับเพราะว่าทุกยุคก็กใช้คำนี้แล้วยังเข้าใจผิดว่าอาหารที่ติดตัวกินอยู่เป็นเพราะพระเจ้าประทานให้แตงทั้งที่อาหารที่เกิดขึ้นในบึงตัวเองสมาธิสร้างในเมืองมนุษย์แบบสงเคราะห์โลกเพราะนั้นก่อนจะกินจึงต้อง ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ประทานอาหารที่ให้มันติดกันไปตรงนั้นเลยนะแปลกดิน้องสาวคนสะท้องลูกวิสัยบนในพระพุทธศาสนาน้อยมากน้อยกว่าแม่งลูกมากจึงไม่เข้าใจเรื่องบุญในพระพุทธศาสนาเหมือนแม่ที่ย่อสรุพราะกรรมสามอย่างคือหนึ่งกรรมฆ่าสัตว์ในอดีตแต่เคยทุบหัวสัตว์ต่างๆเช่นหัวหมูหัวปลาเป็นต้น สองการทำแท้งในปัจจุบันสามการไม่เจ้าชู้และเคยไปทำแท้งในอดีตแม่ไม่ได้มาเข้าสิงน้องสาวเป็นอาการป่วงน้องสาวเท่านั้นน้องสาวตายแล้วไปยมโลกกำลังลำบากมากเพราะถูกเจ้าหน้าที่ผ่าท้องแล้วหินแล้วร้อนทวงใส่แล้วย็บเอาไว้ด้วยกรรมทำแท้ง ลูกต้องทำบุญทุบุญเล่าทิศให้บ่อยๆแต่คงลำบากหน่อยเพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมอีกทั้งไม่เชื่อด้วยยิง่งลรวก็ตามไปทำต่อไปเรื่อยๆหนักก็จะเป็นเบาลูกเกิดมามีฐานะยากจนเพราะกำลังทานบารมีธรรมน้อยเรียนน้อยเพราะขาดบุญเรื่องส่งเสริมการศึกษา ลูกเคยสร้างบุญในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้ที่ฐานใ้รอบคอบเลยพลัดไปเกิดในตระกูลที่ไม่ได้นับถือแต่บุญที่เคยทำไว้ในพุทธศาสนายัางหล่อเลี้ยงไว้อยู่ลึกๆอยู่ลึกๆเลยนะจึงชอบพุทธศาสนามากกว่าการเป็นชีมืดลูกสามีลูกชายเคยทำบุญมากับหมูนะ่คณะแบบกองสเสบียงแต่กระทบกระทั่งกัน จึงเกิดการน้อยใจเลยออกจากหมู่คณนะแต่พัดพล่ากันไปยาวนานแต่บุญที่เคยทําร่วมกันไว้เมื่อมาเกิดร่วมยุคกันอีกบุญก็บรรดานกลับมาสร้างร่วมกันใหม่น่าอย่างกระตรงๆนะลูกชายลูกมีบุญที่ทําไว้ในพุทธศาสนามากกว่าพ่อและแม่จึงถ้าให้มีโอกาสทําบุญในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ไว้เด็ก พยายามแล้กประคองให้ดีโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นจะทำให้มีโอกาสได้บวชเพื่อนทั้งสองคนที่เป็นกัลมิตรได้สร้างบาร,รมีกัหมู่คณะมาตลอดแบบกองเสบียงแล้วก็ได้รู้จักลูกเพราะคุ้นเคยกันในสมัยที่ลูกสร้างบาร,รมีกัหมู่คณะแล้วพลัดพลากจากกันไปเพราะความน้อยใจบุญเก่าจึงทำให้ชวนกันมาสร้างบุญร่วมกันอีก นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสดีตี้คืนนี้จ้า